เกิดอะไรขึ้น หนุ่ม กะลา ลบภาพคู่ จูน เพ็ญชุลี ออกจากเฟซบุ๊ก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ภรรยานักร้องดังอย่าง จูน เพ็ญชุลี ที่ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สามเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาทและศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วเรียบร้อย แต่เนื่องจากทางบุคคลที่สามแจ้งว่าไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ย ดังนั้นการนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีใน จึงต้องยกเลิกไป นับต่อไปคือ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในเวลาต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคมทางด้าน ทนายชายพัฒน์ อนุสรณ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าคดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ เพราะตัวคู่กรณีไม่มา โจทก์กล่าวอ้างว่า จำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามอีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาทจำเลยให้การต่อสู้ว่า จำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาว เป็นการกล่าวอ้างลอยลอยโจทก์คาดเดาไปเอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้ จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป เปิดหลักฐานกันให้ศาลตัดสินครับ ศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสินเบอร์แพงที่ไม่ต้องพยายามเบอร์ทนายชายพัฒน์ และล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆนักร้องดังอย่าง หนุ่ม กะลา นั้นได้ลบภาพคู่ จูน เพ็ญชุลี ออกจากเฟซบุ๊กโดยทางด้าน หนุ่ม กะลา ออกจากไฮไลท์เฟซบุ๊กหลังอีกฝ่ายขึ้นศาลร้องบุคคลที่สามเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาทท่ามกลางชาวเน็ตแห่จับตารอดูต่อไปว่าบทสรุปของเรื่องจะเป็นอย่างไร